ระบบนี้เฉียบจริง EMA บวก Parabolic SAR พา เอ ดา ไป สิบสี่ เด้งได้อย่างไร ดูให้จบคลิปนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมคริปโตพอลิบอทนะครับ พบกับคอนเทนต์ดีๆในการเทรดคริปโตฟิวเจอร์ให้เป็นระบบและมีสถิติรองรับ ในวันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับนะครับในการเทรดเหรียญ เอ ดา ใน EP ที่ ยี่สิบ เนี่ยนะครับ ให้นะครับได้กำไรสูงสุดถึง สิบสี่ เด้งนะ ดูให้จบคลิปนี้นะครับ โดยจะใช้ indicator เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้น นั่นก็คือตัว Exponential Moving Average หรือว่าตัว EMA อันนี้เป็นตัวที่เพื่อนๆรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับและอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือตัว Parabolic SAR ตัวนี้ก็ยิ่งง่ายเข้าไปกันใหญ่นะ ซึ่งนะครับถ้าเอา สอง ตัวนี้มา combination กันนะ เดี๋ยวผมจะสอนจุดเข้าออกที่เป็นระบบชัดเจนนะครับ เพื่อนๆที่ยังเทรดคริปโตฟิวเจอร์แล้วยังติดดอยล้างพอร์ตนะครับ สาละวนอยู่กับปัญหาเดิมๆนะ ยังเทรดแล้วพอร์ตไม่ไปไหนมาไหนยังไม่มีกำไรนะครับ แนะนำนะครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วนำไปทดสอบทดลองใช้จริงนะครับโดยระบบนี้นะครับท้ายคลิปนะผมได้ทำเป็น indicator และทำการเชื่อม bot ทำการทดสอบทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ ไม้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะ ก็จะมาดูกันนะครับว่า performance นะครับของระบบนี้เฉียบจริงขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าติด top ห้า ของระบบที่ดีที่สุดใน Discord ตอนนี้ไปแล้วนะครับ โอเค ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ใต้ล่างเป็นกำลังใจก่อนจะไปรับชมวิธีการเทรดกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปกันได้เลยครับ มาถึงในเรื่อง สาม step ขั้นตอนนะครับในการ set up การเทรดในวันนี้นะ template ก่อนนะจะใช้ indicator เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะเพื่อนๆ short note แล้วก็จดตามดีๆนะครับ ตรงนี้เป็นการ set template นะสำคัญนะครับ อย่างแรกก็คือตัว EMA นะครับผมจะใช้ทั้งหมด สอง เส้น ที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นเส้นสีขาวนะครับเหมือนเป็นตัว channel ลักษณะแบบนี้นะทำไมตั้งเป็นตัว channel ได้นะครับ เพราะว่า EMA นะครับตัวด้านบนเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกมาจาก tradingview ได้เลยนะครับ Exponential Moving Average หรือว่า EMA ปกติแล้วนะครับ มันจะคำนวณโดยใช้ราคาปิดนะครับ หรือว่า close close นะ แต่ว่าตรงนี้เราจะปรับนะครับ ไม่ได้ใช้ close เราจะมาใช้ในเรื่องของการคำนวณราคา high นะครับ ส่วนเส้นด้านล่างนะครับ ก็คือจะเป็น EMA เช่นเดียวกัน แต่จะคำนวณโดยใช้ราคาของ low นะครับในการคำนวณ ถ้าเพื่อนๆปรับเป็น high และ low แล้วก็จะได้เป็นตัว channel นี้ทั้ง สอง เส้นนะครับ โดยค่า EMA ที่ใช้นะครับทั้ง สอง เส้นนั้นคือค่า สิบสี่ นะครับ ผมให้ค่าไว้แล้วนะครับ สิบสี่ ค่านี้นะครับไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เกิดจากการ optimize ค่ามากกว่า หมื่น ตัวอย่างนะครับ ในการทำระบบเรามีเครื่องมือนะครับในการ optimize ค่า แล้วก็ทำเป็น report ใน Discord นะครับสำหรับสมาชิกระดับ Legendary นะครับ แต่ว่าอันนี้เรามาแชร์นะครับบางค่านะครับให้เพื่อนๆได้ใช้กันฟรีๆนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเป็น report แบบ full option นะครับ ก็สามารถที่จะ subscription เข้าไปในระดับ Legendary หน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับถัดมาก็คือตัวค่าของ Parabolic SAR นะครับ เพื่อนๆสามารถ set up ตามนี้ได้เลยนะครับ ค่า start ก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง increment ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ max value อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้คือค่าความละเอียดของ Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับสำหรับ strategy นี้นะ มาถึงในเรื่องของสาม step นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ short note ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูในขา long ก่อนนะครับ ว่าเปิด long ทำอย่างไรนะขั้นแรกนะครับ จะเห็นว่า อี เอ็ม เอ เนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมด สอง เส้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปิด long เนี่ย ผมจะรอให้ราคาปิดนะ ฟังดีนะครับ ราคาปิดเนี่ยขึ้นมานะครับเบรกหรือว่ามาปิดยืนเหนือตัว อี เอ็ม เอ High หรือว่า อี เอ็ม เอ band บนนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูนะ จะเห็นว่าตอนนี้ราคาอยู่ด้านล่างอยู่นะครับ เราก็ยังไม่ต้องไป action อะไรนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับก้ำกึ่งนะครับว่ามันปิดนะอยู่เหนือหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรอ confirm อีกหนึ่งแท่งแล้วกันอ่ะจะเห็นว่า step ที่หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นตรงไหนนะครับแท่งนี้นะ จะเห็นว่าแท่งนี้นะครับมีการปิดเป็นไงครับอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ band บนนะครับหรือ อี เอ็ม เอ High นั่นเอง เพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งเนี่ยเริ่มต้นตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นบาร์ที่เราจะต้องมามอนิเตอร์นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ผมจะรอในเรื่องของตัว Parabolic เอส เอ อาร์ Filter นะ Parabolic เอส เอ อาร์ Filter คืออะไรนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า Parabolic เอส เอ อาร์ เนี่ยนะครับมันจะมีเส้นจะมีเป็นจุดไข่ปลาสีเขียวและสีแดงนะครับ ถ้าเราจะเทรดขา long นะ เราจะต้องรอ Parabolic เอส เอ อาร์ ให้มันย้ายนะครับจากแดงมาเป็นสีเขียวก่อนนะครับ สีเขียวเพื่อ confirm ว่ามันเป็นกรณีขาขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ โอเค จะเห็นว่าแท่งนี้นะครับ เนี่ยมีองค์ประกอบทั้ง สอง อย่างนะครับ คือ หนึ่ง ใน step ที่ หนึ่ง คืออะไรครับ ราคาปิดนั้นยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ band บน และ step ที่สอง Parabolic เอส เอ อาร์ นั้นเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียว เห็นไหม confirm กันทั้ง สอง อย่างนะครับ มีการ break อี เอ็ม เอ ด้วย และ Parabolic เอส เอ อาร์ เปลี่ยนทิศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการเปิด long นะครับที่ราคาปิดทันทีนะ โดยระยะ Take Profit Target นะครับในวันนี้อยู่ที่ สองจุดสี่ เท่านะครับ คืออยู่ตรงนี้ Protect Cost นะครับอยู่ที่ อาร์ อาร์ ศูนย์จุดเจ็ด เท่านะ Stop Loss นะครับก็จะใช้ในเรื่องของ เอ ที อาร์ นะครับ ส่วนค่า period แบบละเอียดนะครับก็จะอยู่ใน Discord นะครับ ใครที่ยังตั้ง stop loss แบบ เอ ที อาร์ ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ใน EP ที่ หนึ่ง ผมสอนการตั้ง stop loss โดยใช้ เอ ที อาร์ ไว้นะ ปล่อย order run เลยนะครับ เดี๋ยวลองดู ตรงนี้มันใกล้เคียงกับ stop loss มากๆนะครับ แต่ยังไม่ชนนะ โอเค พอถึงตำแหน่งนี้นะครับ ข้อสังเกตดีๆนะครับสำหรับคนที่เทรดมือนะ จะเห็นว่าราคาปิดเนี่ยมันยืนอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะครับ ก็คือ อาร์ อาร์ ศูนย์จุดเจ็ด เท่านะครับ การที่มันมายืนเหนือตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น stop loss เราเนี่ยจะต้องอะไรครับ มีการ move ขึ้นไปนะครับ protect cost นะครับ นี่คือจุดที่เราเปิด long ถูกไหม อ่าสำหรับคนที่เป็นสมาชิกอยู่ในห้อง Discord นะครับระดับ Epic และ Legendary ก็จะได้ตัว indicator นี้มันก็จะทำการนะครับแจ้งสัญญาณเตือนหรือว่าทำการล็อก stop loss ขึ้นมาอัตโนมัติ ปล่อยต่อนะ เทรนด์ก็ยัง up trend ขึ้นไปนะครับ อ่าโอเค ตรงนี้โดน ที พี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น full exit ไปนะครับ ออกทั้งหมด ตรงนี้ใช้ความเสี่ยงก็อย่าลืมไปทำการ back test กันดูก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดู play ต่อไปเลยนะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น จะเห็นว่านะตอนนี้นะครับตลาดเนี่ยนะ Parabolic เอ เอ อาร์ เนี่ยเป็นสีแดงแล้วนะครับ แล้วก็มีราคาปิดนะอยู่ต่ำกว่านะครับตัว อี เอ็ม เอ low นะครับตรงบริเวณแท่งนี้นะ เพื่อนๆอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะปิดแบบนี้นะครับ มันจะเข้าเงื่อนไขของการเปิด short หรือเปล่านะครับ ผมจะบอกเลยว่ามันยังเปิด short ไม่ได้ที่แท่งนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าราคาปิดตรงนี้นะ มันปิดเรียบร้อยก็จริงนะครับ แต่ว่าวันที่มันปิดเนี่ยตรงนี้นะ จริงๆต้องย้อนมาดูตรงนี้นะครับ ราคาปิดตรงช่วงที่ Parabolic เอ เอ อาร์ เปลี่ยนทิศเนี่ยนะจากเขียวเป็นแดงเนี่ยนะครับ ราคาปิดนั้นยังไม่ confirm ใน step ที่หนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าแท่งนี้นะครับ ราคาปิดเนี่ยมันปิดลงมาอยู่ด้านล่าง ตรงลักษณะแบบนี้นะ สมมติมันเบรกลงมาด้านล่างนะครับ มันมาปิดอยู่อย่างนี้ อ่า แล้ว เอ เอ อาร์ เปลี่ยนจากเขียวเป็นแดง ตรงนี้เปิด short ได้นะ แต่จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ แท่งที่มัน เอ เอ อาร์ เปลี่ยนทิศเนี่ย ราคาปิดนะครับ มันไม่ได้เบรกตัว อี เอ็ม เอ low นะครับ มันก็เลยเปิด short ไม่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้จะได้เข้าใจตรงกันนะ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวขอ play order ต่อนะ โอเค ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งนะครับที่ต้องดูในการเช็คเงื่อนไขนะครับอินดี้มันฟ้องแล้วว่าจะต้องเปิด long เราต้องเข้าใจว่ามันเปิด long เพราะอะไรนะครับหนึ่งคือให้ดูใน step ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ step ที่หนึ่งนั่นก็คือราคามีการเบรกนะครับตัว อี เอ็ม เอ high ขึ้นไปถูกไม่ถูกนะครับอันนี้คือถูกต้องนะ และอย่างที่ สอง คืออะไรครับ Parabolic เอ เอ อาร์ นั้นเปลี่ยนจากแดงมาเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ได้ เอ อาร์ ก็เปลี่ยนจากแดงมาเป็นเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถที่จะเปิด long ได้นะครับ stop loss แล้วก็ take profit สองจุดสี่ เท่านะครับ อาร์ อาร์ วันนี้ค่อนข้างที่จะสูงมากนะ แต่ผมจะบอก trick นิดนึงนะครับในการออกไม่ได้ออกได้แค่จังหวะการถึง ที พี สองจุดสี่ เท่านะครับ ถ้าเกิดว่า Parabolic เอ เอ อาร์ นั้นระหว่างที่เรา run กำไรขึ้นไปนะครับ Parabolic เอ เอ อาร์ นั้นมีการเปลี่ยนนะครับจากสีเขียวดูดีๆนะ เป็นสีแดงเมื่อไหร่คุณก็สามารถที่จะ close order หรือว่าปิดทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะ detect แล้วว่าเทรนด์นั้นมีโอกาสจะเปลี่ยนนั่นเองอ่ะเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับในขณะที่เรา long ตรงนี้จำได้ไหมอ่าแล้วราคาขึ้นไป อันนี้ราคาปิดเหนือ protect cost ศูนย์จุดเจ็ด เท่า เราก็เลื่อน stop loss ขึ้นมานะครับ อันนี้คือตามระบบปกตินะ ถ้าคุณเทรดมือ แต่นะครับจุดที่คุณจะหนีออกมาก่อนนะครับทำกำไรออกมาก่อน แม้จะเป็นกำไรเล็กน้อยก็ตามนะนะก็คือตัว Parabolic เอ เอ อาร์ เปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงเห็นไหมครับ ตรงนี้เขียวเป็นแดง พอเขียวเป็นแดงเมื่อไหร่นะครับ ผมก็ทำการปิดออเดอร์ทันทีนะครับ เพื่อป้องกันการที่มันจะไหลลงมาแล้วก็โดน stop loss นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดู นะครับอ่ะถ้าคุณไม่ปิดตรงนี้ไปก่อนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณก็จะโดนฟาด stop loss ไปที่แท่งนี้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นตัว strategy นี้มันก็มีในเรื่องของการ exit นะที่แฝงอยู่ด้วยนะครับอลองดูตัวอย่างในกรณีขาลงนะครับ ตอนนี้มันก็แดงอยู่นะครับ parabolic S A R นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่นะครับที่มันเปลี่ยนเป็นเขียวอ่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นเขียวแล้วนะครับ ดูดีๆนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เปลี่ยนเป็นเขียวก็จริงแต่อะไรครับ ตัวแท่งเทียนมันไม่ได้ break E M A high ขึ้นไปถูกปะเพราะฉะนั้นเขียวเนี้ยก็ยังไม่ได้มีการใช้งานได้นะครับ เพราะมันยังไม่ได้เข้า step นั่นเองนะครับเราก็จะดูต่อไปเรื่อยๆ แต่ข้อสังเกตดีๆตรงนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ราคานะครับมีการ เบรกนะครับ แท่งนี้นะ break E M A low เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ปิดต่ำกว่า E M A low แล้ว แล้วอะไรครับ Parabolic S A R ก็เปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเงื่อนไขของการเปิด short ได้นั่นเองนะครับ เพราะมันมา สอง อย่างเลยนะ ราคาปิดต่ำกว่า E M A low นะครับ คือ break นั่นเอง และ S A R เปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงนะ S A R filter ก็เปลี่ยนตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเปิด short ได้นะ ระยะทุกอย่างยังคงเหมือนกันนะครับ ทั้งฝั่ง long และฝั่ง short นะครับ สองจุดสี่ เท่าเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ปล่อย order play ไปปะการเทรดตามระบบก็ไม่ยากนะครับ และถ้าระหว่างทางนะครับ เน้นย้ำอีกทีว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนนะครับ S A R เปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวเมื่อไหร่ คุณก็สามารถที่จะ exit ออกมาก่อนนะครับ หนีออกมาก่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองดูไม้นี้นะครับ อันนี้ run ยาวลงมาเลยครับ สองจุดสี่ เท่า เอาถึงด้วยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นไม้นี้ก็สำเร็จปิดไปเรียบร้อย เห็นปะโอเค เดี๋ยวเราลองไปทดสอบนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ ไม้นะครับ กับ strategy นี้ดูในคู่เหรียญ เอ ดี เอ นะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงว่าผลการทดสอบนั้นจะเป็นอย่างไรครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบในตลาดจริง เดี๋ยวเราลองมาดู performance ของระบบนี้กันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ performance สิ่งที่เราเห็นนะครับจากโปรแกรม tradingview นะครับในการ test นะ ถ้าเกิดว่าคุณฝาก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ แล้วเทรดระบบนี้ ห้าร้อยสี่สิบ ไม้นะครับในการทดสอบเนี่ย คุณจะมีกำไรนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบสี่ ยู เอส ดี ที นั่นเองนะครับ ก็เป็นระบบที่มีความน่าสนใจและผมก็บอกเลยว่าติด top ห้า นะครับใน Discord ไปแล้วแน่นอนนะครับ ตัว win rate นะครับไม่มากไม่น้อยนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์แต่อย่าลืมว่า อาร์ อาร์ หรือว่า Risk to Reward Ratio นะสูงถึง สองจุดสี่ เอ็กซ์ นะครับหรือว่า สองจุดสี่ เท่านั่นเองนะครับ Profit Factor อยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า ส่วนตัว maximum drawdown ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง นั่นเองนะครับสำหรับ strategy ใน อี พี ที่ ยี่สิบ นี้ และที่พิเศษสุดๆนะครับสำหรับสมาชิกในระดับ Legendary ในห้อง Discord ของเรานะครับ ก็สามารถเข้าถึง Exclusive Report ตั้งแต่ อี พี ที่ หนึ่ง Super Trend S A R จนถึง อี พี ที่ ยี่สิบ คือ อี พี ปัจจุบันนะครับ ก็คือ อี พี ของ Moving Average Filter Parabolic S A R นั่นเองนะ นอกจากจะมีเหรียญ เอ ดี เอ Cardano นะครับใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงที่ได้คุยกันไปแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่ง Report นะครับในเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือว่าเหรียญ Ripple นั่นเองนะครับใน Time Frame สอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสมาชิกนะสามารถที่จะนำไปเชื่อม bot ได้นะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ profit ก็ไม่น้อยนะครับ ประมาณเกือบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ Max Drawdown ก็สามารถที่จะคุมอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะเทรดนะครับทดสอบทั้งหมด สองร้อยหก ไม้นะ ก็เป็นอีกหนึ่ง strategy ที่เพื่อนๆ ในห้อง Discord นะครับสามารถนำไปเชื่อมต่อเป็น robot trade อัตโนมัติได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าตัว bot นะใน Legendary นะครับได้กำไรกันไปเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้งานตัว Report Zone นะครับมาเชื่อมต่อเป็น robot trade อัตโนมัตินะก็สามารถสมัครได้นะครับระดับ Legendary หน้าช่อง YouTube นะครับ YouTube Subscription กันเข้ามาได้เลยนะครับตามวิธีการหน้าช่องได้เลยนะครับหรือว่าใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีปุ่มสมัครอยู่นะครับก็กดปุ่มสมัครแล้วก็เข้ามาจอยกันใน Community นี้ได้เลยนะครับแลกเปลี่ยนระบบเทรดกันนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับว่าอยากให้ผมทำระบบใดเหรียญใดนะมาแชร์กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับโชคดีในการเทรดมีสติในการเทรด วาง เอ็ม เอ็ม กันดีๆนะครับสำหรับ week นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ